ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้วันที่บันทึกนี่ก็ยังเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นการบันทึกตอนที่หก ของหนังสือเล่มที่ห้า ที่เรียกว่าหนังสืออ่านเล่น เขียนโดยสอสังสุวรรณ แต่ว่าเวลานี้เขียนไม่ไหว ตาไม่เห็นเส้นไม่เห็นน้ำหมึกก็เลยต้องบันทึกแทนทึกเสียงแทนให้เจ้าที่เจ้าหน้าที่ลอกเป็นตัวหนังสือ ก็เป็นอันว่าตอนที่แล้ว เรื่องมาขาดตอนลงที่เรื่องของเรา เรื่องราวของท่านพลเรือเอก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ว่าท่านเป็นเทวดาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เชื่อท่านจริงๆมีความเคารพจริงๆขอย้ำตอนนี้นะบรรดาท่านผู้ฟัง ถ้าเชื่อไม่จริงเคารพไม่จริงอย่าลืมว่าท่านเป็นเทวดา ท่านรู้ความรู้สึกของคน ท่านจะไม่ยอมเชื่อ ท่านจะไม่ยอมช่วย มาว่าถึงการช่วยเหลือเขาบนกันทุกอย่างเป็นการช่วยเหลืออาตมาจะนำเรื่องมาคุยให้ฟัง อาตมาก็เคยบน แต่ถ้าว่าให้บนให้คนอื่นเขาบนบนเพื่อช่วยเขาท่านก็ช่วยได้ ถ้าไม่ลืมเรื่องนี้ก็จะนำมาเล่าให้ฟังเพราะไม่ได้บันทึกมา เป็นอันว่าครั้งหนึ่งเอาครั้งสำคัญ เสริมศรีทรงสิริ เธอมีความเคารพในกรมหลวงชุมพรมาก มีอะไรขัดข้องเธอก็บ่น แต่ว่าการบนทุกอย่างของท่านมีผลทุกคราว คนนี้มีความเลื่อมใสมาก ต่อไปเมื่อคนอื่นมีทุกข์ ต้องการให้ท่านกรมหลวงชุมพรช่วย ก็มาขอร้องให้เสริมศรีบน เพราะตนเองจะบนก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยทำผิดหรือทำถูกจิตใจในเคารพแน่ แต่เกรงว่าจะผิดระเบียบ แต่เสริมศรีก็ช่วยบนให้แล้วก็มีผลตามนั้นทุกครั้งเป็นที่น่าอัศจรรย์ นี่ใครว่าผีช่วยไม่ได้เทวดาช่วยไม่ได้บรรดาท่านทั้งหลายไม่จริง ก็คนมันไม่ดีเทวดาท่านจะช่วยยังไง เทวดาเทวะแปลว่าผู้ประเสริฐ ท่านจะมีเทวดาได้ธรรมะเบื้องต้นของท่านที่ปฏิบัติได้ขั้นแรกก็คือหิริโอตตัปปะ ก่อนจะตายมีความรู้สึกตัวเกรงกลัวผลของความชั่วอายความชั่ว เวลานั้นจิตเป็นกุศลธรรมตายจากความเป็นคนจึงเป็นเทวดา แต่ในเมื่อคนที่จะไปใช้ท่านและต้องการจะเห็นท่านต้องการท่านช่วย ในเมื่อคนนั้นมันยังมันยังนิยมความชั่วไม่อายความชั่วไม่เกรงกลัวผลความชั่ว เป็นคนเลวเทวดาแปลผู้ประเสริฐผู้ประเสริฐก็ไม่กล้าสู้คนเลวไม่กล้าช่วยคนเลว เพราะเกรงว่าจะเลวไปด้วย อย่างนี้คนเลวบนไม่ได้ผล บอกกันเสียก่อนนะ วิธีบนที่แรกก็บนกันตามความชอบใจ ต่อมาอาตมาถามท่าน ก็ขอพูดกันตรงไปตรงมาว่าเคยคุยกับท่าน ท่านกรมหลวงชุมพรนะท่านมาเห็นเป็นเป็นปกติ แล้วก็ขอร้องให้ท่านช่วยอะไรท่านก็ช่วยตามกำลังของเทวดาที่เพิ่งช่วยได้ อย่าไปเกณฑ์เทวดาทุกอย่าง ถ้าจะเกณฑ์ว่าขอเทวดาจงบอกหวยให้อันนี้ไม่ได้ เกณฑ์ได้เทวดาเขาไม่ช่วย อย่าแต่มานี่ขอพูดให้ฟัง ท่านปู่ใหญ่คือสามรีพรหม เดิมทีเดียวเมื่อท่านเป็นพระในหลายพันหลายร้อยปีมาแล้วอาจจะเป็นเกือบพันพันปีมาแล้ว ท่านชื่อเสียงเป็นพระทรงสมาบัติขั้นสูง นี่ก็เป็นพระอริยเจ้า ต่อมาขณะที่ท่านเป็นสามบดีก่อนเป็นสามบดีพรหมขณะเป็นรอง ไปถามเรื่องหวยท่านนี่ท่านเอาเรียงเบอร์มาให้อ่านเลย อ่านเรียงเบอร์อ่านในทุกรางวัลเหมือนกับที่เขาพิมพ์เนี่ยภาพไปเห็น แต่ท่านบอกว่าห้ามบอกใครนะ แต่ความจริงสังเกตดูแล้วว่าถ้าไม่บอกที่ตรงทุกที ถ้าบางครั้งท่านจะบอกว่าพูดได้เท่านี้นะ ถ้าพูดเท่านั้นมีผล ถ้าพูดเลยไปตัวเดียวแล้วแต้มเดียวแล้วประโยคเดียวจะไร้ผลทั้งหมด เวลานี้ท่านเลยขอร้องบิวเสร็จบอก โอ้เอางี้ก็แล้วกันอยากจะรู้จะให้รู้แต่ห้ามพูดแต่เด็ดขาด ก็เลยเป็นว่าไม่รู้ซะดีกว่ารู้แล้วพูดไม่ได้อึดอัดใจ นี่มาว่าถึงเรื่องกรมหลวงชุมพรกันดีกว่า วิธีบนบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วอาจจะบนกันบ้าง บนก็คือหนึ่งข้าวปากหม้อ คำว่าข้าวปากหม้อหมายความข้าวปากหม้อที่ยังไม่เป็นเดงไข่ ตักมาหนึ่งถ้วย รายการที่สองหมูต้ม หมูธรรมดาต้มประมาณสักครึ่งกิโล ถ้าจนจนมากก็ชิ้นเดียวจะให้เล็กนัก และประการที่สามก็ไก่ต้ม ถ้าจนมากมีทุนน้อยก็ไม่ต้องถึงตัวเอาชิ้นนึงก็ได้แต่คนมีทุนมากต้องเอาถึงตัว อย่าขี้เหนียวนะขี้เหนียวเทวดาไม่ช่วย ต่อมาก็ทองหยิบฝอยทอง อย่างละก็อย่างละถ้วยเล็กๆก็ได้สองสามอันก็ได้นะ และต่อมาขนมจีนน้ำพริก เท่านี้ก็พอแล้ว แต่ว่าตามพิธีกรรม ถ้าจะบนท่านให้ใช้ของทั้งหมดที่ก่อนเวลาบนถวายก่อน เวลาถวายท่านกำหนดว่าเวลาตอนเช้าให้ใช้เวลา ก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีหรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยก็ได้ แต่ย้ายถึงสองโมงเช้า ถ้าจะแก้ตอนบ่ายตอนเย็นให้ใช้เวลาสามโมงเย็นแต่ก่อนเวลาสามโมงสามโมงเย็นสักสิบนาที เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งไม่ต้องใช้กัน เวลานี้ท่านเป็นวิรุฬหก เมื่อก่อนเป็นวิรุฬหกชอบให้เขาแก้บนด้วยน้ำตาลเมา แต่เดี๋ยวนี้บอกไม่เอาแล้วลูกน้องมันมาก เดี๋ยวลูกน้องมันเมามนุษย์จะมีความลำบากเทวดาเมานี่ยุ่งแต่ความจริงเทวดาถ้าไม่กินน้ำตรงน้ำตาแล้วก็ว่ากันเรื่อยเฉยไป เป็นสัญลักษณ์ว่าสมัยเป็นคนชอบอะไรก็ขออย่างนั้น ที่มาเรื่องการบนที่มีผลเป็นพิเศษ ทำให้เทวดาลำบาก คือช่วยเขาแล้วเทวดากลับลำบากคนบนมีความสุขแต่เทวดามีความทุกข์ นั่นก็คือว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่งเป็นร้อยตำรวจโท คนนี้เป็นมือปราบ แต่อยู่ที่ไหนก็ไม่บอกละ เวลานี้ก็เป็นพันเอกหรือเป็นพลรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกันก็ไม่ได้พลกันหมดแล้ว ก็เกรงว่าจะเขาย้ายไปนานแล้วเข้าใจว่าจะเป็นนายพลไปแล้ว ถ้าตามอายุราชการเห็นเพื่อนเพื่อนกัน คนไล่ไล่กันเวลานั้นเวลานี้ก็เป็นพลตรีพลโทไปแล้ว แต่ท่านผู้นี้จะเป็นขั้นไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน ท่านผู้นี้ก็ไปจับโจรร้ายคนหนึ่ง คนนี้ร้ายปล้นฆ่าปล้นไม่ปล้นฆ่าบ้างปล้นไม่ฆ่าบ้างแต่ปล้นแน่ ไปจับมาแล้วคนนี้ก็ติดตาราง ต่อมาลูกสาวของท่านบุคคลนี้เจ็บใจ ว่าร้อยตำรวจโทคนนี้มาจับพ่อติดตาราง ให้นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาจะให้เขามีเหตุมีผล ว่าว่าพ่อของเธอไปปล้นเขาเขาจับติดตารางเป็นการถูกต้อง อย่างนี้เราพูดกันได้ แต่ว่าลูกกับพ่อย่อมมีความรักกันย่อมมีความหวังดีในกัน เขาจะโกรธคนที่จับพ่อเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่น่าตำหนิ ตำหนิก็ไม่มีผล แต่เธออายุยังน้อยอยู่ประมาณสิบหกปีกำลังสวย ก็เรียกว่าสวยคนคนรูปร่างค่อนข้างสวย ถ้าประกวดนางงามได้ได้เป็นที่หนึ่งของคนรักแน่ ถ้าผู้ชายคนไหนรักคนนั้นก็ให้ที่หนึ่งชนะเลิศ แต่คนนี้ก็หน้าตาน่ารักผิวพรรณดี รู้สึกว่าสวดทรงก็ดีส่วนสัตว์ก็ดี เธอก็ไปสมัคร เป็นหญิงโสเภณี ก็เรียกว่าโสเภณีแก้แค้น ไม่ใช่โสเภณีสมัครเล่นหรือไม่ใช่โสเภณีอาชีพ โสเภณีในต่างจังหวัดเวลานั้นก็ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน เป็นแต่เพียงมีบ้านหรือมีห้องแถว ที่เขารับหญิงค้าประเพณีเข้าไปแล้วเขาก็รับสมัคร เมื่อเธอเข้าไปแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาใครเข้าไปก็รับแขกสตางค์ก็ได้ อันนี้ก็เห็นใจเธอ ก็สั่งตังก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องการนั่นคือต้องการจะแก้เผ็ดนายตำรวจคนนี้ ก็หาอาจารย์ หาครูบาอาจารย์มาทำไสยศาสตร์ เขาเรียกว่าทำเสน่ห์ก็แล้วกัน แล้วก็หาทางให้คน แม่มาแนะนำกับนายตำรวจคนนี้ว่าหญิงสาวคนนี้เข้ามาใหม่ ใหม่เอี่ยมจ้อง ไม่เคยผ่านงานอย่างนี้มาแต่ก่อน แต่อาศัยว่าพ่อตาย ไม่มีใครเลี้ยงก็มีความจำเป็นต้องอุทิศตัวเพื่อเงินชั่วคราว และเธอก็จะเป็นอยู่ไม่นานพอได้สตางค์พอเธอก็จะเลิก แต่ว่าท่านนายตำรวจคนนี้ย่องย่องเข้าไปจะดีมาก ท่านนายตำรวจยังหนุ่ม ได้ข่าวอย่างนั้นก็เข้าไปแต่เขามาเขาส่งข่าวเป็นพิเศษอีกนะ ว่าถ้าหากว่าเป็นตำรวจแล้วฟรีทุกราย สามารถจะเหมาคืนเหมาเป็นวันๆกันได้เลย เป็นแต่เพียงว่าถ้าหากว่าจะมีสตังค์ จ่ายค่าอาหารประจำวันแค่ข้าวราดแกง ให้เธอได้กินได้อิ่มอย่างนี้เหมาได้ตลอดกาล เท่าไรกี่วันก็ได้เป็นเดือนก็ยังได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนายตำรวจเธอจะชอบมาก ท่านนายตำรวจคนนี้ทราบก็ยินดี ไอ้เรื่องเนื้อสดนี่ยังไม่ต้องต้ม อย่างนี้สดแท้ๆเนื้อสดประเภทไม่ต้องต้มในรสโอชะ ท่านก็ย่องเข้าไปเธอก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนัดหมายกันแล้ว มีแม่สื่อมาติดต่อกับนายตำรวจ เธอก็จัดห้องจัดหับเสียดีแม่สื่อก็ช่วยห้องจัดเสียสวยเรียบร้อย เสียค่าเช่าห้องเป็นพิเศษ เธอเสียเองคือพักพวกด้วยกันพักพวกชาวบ้านด้วยกันที่เป็นญาติกันเขาช่วย พอท่านนายตำรวจคนนี้เข้าไป อาศัยมหาเสน่ห์ที่เธอจ้างเขาทำมีผลมาก เป็นเหตุให้นายตำรวจคนนี้ลุ่มหลงไม่มาทำงาน ขาดงานไปเกินกว่าสิบวัน ผู้บังคับกองให้ตำรวจไปตามก็ไม่มา ผู้กำกับให้ตำรวจไปตามก็ไม่มาไม่ยอมออกจากห้อง ความจริงเนื้อสดชิ้นนี้น่าก็จะโอชะมาก ก็ในที่สุด บรรดานายตำรวจก็ดีบรรดาผู้ปกครองพ่อแม่ก็ตามพี่น้องก็ตาม ก็สงสัยคิดว่าอย่างนี้ต้องออกจากราชการแน่ เหตุผลเป็นมายังไงยังไงไม่ทราบ เด็กสาวคนนี้ก็เป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดา รูปร่างหน้าตาน่าสวย แต่คนภายนอกที่สวยอย่างนั้นก็มีสวยกว่านั้นก็มี ที่นายตำรวจคนนี้ผ่านมาแต่ไม่หลงไหลใฝ่ฝันขนาดนี้ ในที่สุดก็หมดทางแก้ไปหาพระแก้พระก็แก้ไม่ออก ไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนแก้ก็แก้ไม่ออก ไปหานักวิทยาศาสตร์แก้ก็แก้ไม่ออกไสยศาสตร์แก้ก็แก้ไม่ออก ผลที่สุดเข้ามาหาเสริมศรี เขาได้ข่าวว่าเสริมศรีเป็นลูกศิษย์กรมหลวงชุมพร เธอคงจะแก้ได้ มาเธอเธอก็เห็นใจว่าจะช่วยแก้ เธอก็บอกว่าแก้ได้หรือไม่ได้ก็สุดแล้วแต่สมเด็จเตี่ย เขาเรียกกันสมเด็จเตี่ย เพราะว่าเสริมศรีเป็นลูกเจ๊ก ก็เรียกว่าสมเด็จเตี่ยก็ถูกต้องเตี่ยคือพ่อพ่อก็คือเตี่ย เธอก็จัดพิธีบนให้เขาจัดของเพื่อบนท่าน เมื่อบนเสร็จ ก็บนขอให้ไปตามนายตำรวจคนนี้ออกมาจากซ่อง คำว่าซ่องก็คือซ่องพิเศษแต่ขอโปรดทราบ ว่าสถานที่จัดที่แห่งนี้นะบรรดาท่านผู้ฟัง มันไม่ใช่ซ่องที่เสเพณีอยู่กันโสเพณีอยู่กัน เดิมทีเดียวเธอมาอยู่กับเขาเพื่อประกาศตนเป็นโสเพณี แต่สถานที่ต้อนรับนายตำรวจคนนี้มันเป็นบ้าน เขาจัดห้องหับที่บ้านของเธอเอง ทำเป็นกรณีพิเศษให้ให้บุคคลเห็นว่านายตำรวจคนนี้ไม่ได้เข้าซองเขาให้เกียรติมาก ก็รวมความว่าเสริมสีเธอกบล ผลที่ได้จริงๆคือบนแล้ววันที่สาม นายตำรวจคนนี้ออกมากลับเข้ามาทำงานตามเดิม เมื่อเขาถามผลกันท่านก็ตอบว่าก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไง มีความหลงไหลใฝ่ฝันจริงๆก็สรุปแล้วว่าเห็นว่าเนื้อสดรายนี้อร่อยมาก มีรสโอชามากมีการสัมผัสดีเอาอกเอาใจดีมากเป็นเป็นพิเศษ และท่านก็คิดว่าท่านไม่คิดว่าเป็นเนื้อสดค้าขาย ท่านจะรับไว้เป็นพัญญา แต่เมื่อออกมาแล้ว มาทำงานแล้วมีคนถามว่าต้องการไปต้องการไปบ้านนั้นอีกไหม ท่านก็บอกว่าเวลานี้มันหมดความรู้สึก ความต้องการคนรายนั้นกับสถานที่นั้นไม่มีอีกแล้วอันนี้อัศจรรย์ แต่เรื่องนี้ไม่เป็นไรก็ภัยบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เลยเอ็มไอมากเพราะคอแห้งจัด แต่เรื่องนี้ไม่สำคัญที่ไม่ต้องการแต่ส่วนสำคัญมีว่าคนสบาย คนปลอดภัยพ้นจากภัยมาได้แล้วทั้งไม่เสียไม่เสียงานทะเลการไม่เสียประวัติ บรรดาบิดาของท่านในตำรวจคนนั้นก็มีความสุขญาติพี่น้องก็มีความสุข เสริมศรีก็มีความอิ่มหนำสำราญสดชื่นเพราะทำงานได้ผล แต่ว่าท่านที่ต้องรับโทษคือกรมหลวงชุมพร สำหรับอาตมาเองได้เคยพบกับท่านทุกคืน เวลาทำใจเป็นสมาธินิดหน่อยหรือกลางวันนั่งนั่งอยู่ จิตเป็นสมาธินิดหน่อยพอนึกถึงท่านก็เห็นท่าน ท่านจะมาบางครั้งท่านจะมาในชุดแต่งขาวบ้าง บางครั้งท่านมาในชุดเต็มยศของทหารเรือบ้าง บางครั้งก็เห็นท่านในในระดับยศพลเอกแต่ปกติของทหารเรือ ขอร้องอะไรท่านก็ช่วยทุกอย่าง แต่ส่วนที่มีสำคัญก็มาบอกถึงอารมณ์การขัดข้อง ว่าวันนั้นวันนี้ใครจะกลั่นบ้างใครจะแกล้งบ้างใครจะขัดข้องบ้างจะดีบ้างใครจะชมบ้าง แต่ท่านก็เตือนบอกขอว่าถือให้เป็นเรื่องธรรมดา ว่าคนที่เกิดมาทุกคนมันต้องตายทั้งหมด มันชมเรามันก็ตาย มันติเราแล้วก็ตายมาขอโทษมันติเรามันก็ตาย เราชอบคำชมเราก็ตาย เราไม่นิยมคำติเราก็ตาย ท่านเตือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าสนใจในมัน นัตถิโลเกอนินิโตท่านบอกว่าคนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก แต่คนที่นินทาก็ดีสรรเสริญก็ดีไม่มีอะไรเป็นผล เรารับคำนินทากลุ่มเปล่าๆไม่มีอะไรเป็นผลถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าชั่วเราก็ไม่ชั่วไปตาม ถ้าเราเป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนชั่วเขาสรรเสริญว่าเราดีแล้วก็ไม่ดีไปตามอย่าสนใจท่านเตือน แต่ว่าหลังจากนายตำรวจออกมาแล้ว ก็ปรากฏว่าไม่เห็นหน้ากรมหลวงชุมพรไปนาน สิบห้าวัน หายังไงก็ไม่พบเชิญยังไงก็ไม่มา พอทุกวันท่านเคยมาคุยเป็นเพื่อน ทำให้เกิดไม่หมดความเหงาตามปกติชอบนั่งคนเดียว เวลาไหนอยู่คนเดียวเวลานั้นเป็นสุขขณะที่อยู่คนเดียวก็คุยกับเทวดาบ้างคุยกับพรหมบ้างมีความสุขดี ไม่หนักอกหนักใจเหมือนคุยกับคน เมื่อวันที่สิบหกเข้ามาถึง ก็พบท่านกรมหลวงชุมพรในเครื่องแบบ พลเรือเอกเต็มยศของทหารเรือ จึงเรียนถามท่านว่าท่านหายหายไปไหนมา ท่านก็ตอบว่าผมถูกกักบริเวณสิบห้าวัน จึงเรียนถามท่านว่าท่านเป็นเทวดา แล้วใครจะกักบริเวณท่าน ก็ท่านก็บอกว่าท้าววิรุฬหก ซึ่งเป็นเจ้านาย อยู่ด้านทิศใต้ของโลก ท่านบอกว่าถามว่ากักเรื่องอะไรท่านบอกว่ามีโทษ ในฐานะที่เข้าไปในซ่องของโสเภณี ท่านถามว่าเพราะอะไรท่านบอกว่าอีโหย ท่านไม่เรียกเสริมศรีท่านเรียกโหยนะ อีโหยมันขอร้องผมอะ ให้ไปช่วยนายตำรวจคนนั้น ให้ผมก็สงสารมันจะไม่ช่วยมันก็จะเสียชื่อ มันก็เรียกผมสมเด็จเตี่ยสมเด็จเตี่ย แต่เตี่ยก็มีมีความเห็นใจสงสารโลก เมื่อจะเข้าไปมันก็ผิดระเบียบ แต่ขั้นจะเข้าไปจะไม่เข้าไปเลย นายตำรวจคนนั้นก็จะไม่ปลอดภัยต้องถูกออก แต่เกณฑ์ชะตาบุญบารมีของเธอยังไม่ควรจะออกต้องดูกันก่อน ท่านบอกการจะช่วยต้องดูทั้งบุญบารมีด้วย ไม่ใช่การช่วยส่งเดช ถ้าคนเลวไม่มีบุญไม่มีบารมีอยู่เลยไม่มีอะไรหนุนหลัง ไม่มีบุญหนุนหลังอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ช่วยกันไม่ได้นี่ท่านผู้ฟังฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะ ก็เลยถามท่านว่าถ้าบุญเก่าเขาไม่มีบุญใหม่เขาทำไว้ แต่ทำไว้ก่อนที่จะบุญถือว่าเป็นคนมีบุญไหม ท่านก็บอกนั่นแหละก็เป็นบุญความดีที่เขาทำไว้ก่อนก่อนที่เขาจะชั่ว ฉะนั้นถ้าใครเขาทำบุญดีๆรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนา หรือตั้งตนอยู่ในพรหมวิหารสี่บ้างสังหวัตถุสี่บ้างอยู่ในศีลบ้างอยู่ในธรรมบ้างตั้งใจชอบฟังเทศน์บ้าง อย่างนี้ช่วยสะดวก แต่คนไร้ความดีไร้ศีลไร้ธรรม ผมก็ขอยืนยันว่าผมช่วยไม่ได้ แต่นายตำรวจคนนี้ชาติก่อนก็ทำบุญไว้ดีชาตินี้เขาก็ทำดี เขาเป็นนายตำรวจมือปราบแต่เขาปราบคนผิดคนที่ทำความเดือดร้อนให้เกิดกับชาวบ้านกับทรัพย์สินชาวบ้าน ในเมื่อเขาช่วยคนก็มีความสุขก็จัดว่าเป็นบุญบารมีส่วนหนึ่งที่เขาทำ ทานเขาก็ให้ศีลก็เคยรักษาตามเวลาการ ให้ภาวนาที่เขาภาวนากันปืนนึกถึงพระก็ถือว่าใช้ได้ จำมันญาติโยมนะ ภาวนากันปืนภาวนากันอาวุธถือว่าเป็นพระจะไว้ใจนึกนึกก็ถือถือว่าถึงพระถือว่านึกถึงพระใช้ได้ คอไม่ดีมาก ก็รวมความว่าต้องอาศัยที่เขาต้องช่วยท่านผู้นั้น ท่านเลยถูกกักบริเวณสิบห้าวันวันนี้ปลอดแล้ว ผมคิดถึงท่าน ท่านคิดถึงผมผมก็ทราบ ท่านขอร้องให้ผมมาผมก็ทราบแต่ผมมาไม่ได้ถูกกักบริเวณ ก็รวมความว่าท่านขอร้องว่าต่อที่นี้ไปขอให้บอกทุกคนให้ทราบ ว่าทุกคนเวลาจะบนท่าน เรื่องการเข้าซ่องขอเลิกไม่ช่วยใคร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะบนขอให้ปฏิบัติตามระเบียบตามที่กล่าวมาแล้วอย่าโกงกัน ก็รวมความว่าเรื่องของกรมหลวงชุมพรยังไม่หมด อย่าเก็บไว้ต่อตอนต่อต่อไป เรื่องของผีชัยนาทเนี่ยต้องใช้เวลาหลายตอนบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เทวดานะ เทวดาชัยนาทจะนึกว่าท่านอยู่เฉพาะชัยนาทนะ ความจริงนี่เรื่องนี้ธรรมะกลัวมาแล้วนะจะไม่พูดธรรมะตอนหลังเมื่อกี้ผ่านมาแล้วนาทิโลเกนิโต เธอนินทาสรรเสริญนี่เป็นธรรมะ รายการธรรมะเอากันวันนั้นหน่อย เพราะว่าก็ถึงกรมหลวงชุมพรว่าทำไมจะต้องแก้บนหรือว่าลาบนกันก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีและก่อนสามโมงเย็นสิบนาที ท่านบอกว่าคนที่มีความสำคัญที่เป็นเพื่อนกันเวลานี้คือเจ้าปลั่งหรือเจ้าปไหล บางคนก็เรียกปลั่งบางคนก็เรียกปไหล เวลาที่ท่านพูดวันนั้นก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดท่านปลั่งท่านปไหลท่านสิงขอนอะไรพวกนี้ ท่านทองดีแล้วก็มีเยอะในกรมหลวงชุมพร ท่านก็ชี้หน้าบอกเจ้าปลั่งนี่แหละ สำคัญมาก เวลาเขาบนผมผมทำงาน เวลาเขาแก้บนไอ้ปลั่งมันไม่ทำเวลาเขาบนเขาทำอะไรผมทำคนเดียวแต่ไอ้ปลั่งนี่มันไปรับรับการแก้บนซะเอง เวลาก็เชิญผมผมมาเจ้าปลั่งมันว่าไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถามว่าเทวดาโกงกันได้หรือ อย่างนี้มันเป็นอธินาทาน ท่านบอกว่าวิสาสาปรมายาติ การคุ้นเคยกันถือว่าเป็นญาติสนิท นี่จะปลั่งนี่จะปล่อยเนี่ยมันเป็นเพื่อนคู่หูผมเลยนะสิงขอนนี่ก็เหมือนกัน เป็นเพื่อนกันคู่หูกันมีอะไรก็กินด้วยกันใช้ด้วยกันแต่ความจริงเทวดามีของทิพย์ ถือว่าท่านเป็นเพื่อนกันท่านมีสิทธิ์ร่วมกัน ท่านเวลาเขาแก้บนเจ้าปลังมันก็ฉวยโอกาส ในฐานะที่บรรยาเป็นญาติสนิทกันเองกับผม มันก็เลยเอาซะทุกอย่างแต่ผมก็ต้องทำงาน เลยหันไปถามปลังถามปลังมีหน้าที่อะไร ผมเป็นเทวดาพิเศษครับ มีหน้าที่ช่วยขโมยลักของ แล้วก็มีหน้าที่รับติดตามของที่ขโมยลักไป รวมความว่าถ้าใครจะขโมยของถ้าบนผม ผมรับช่วยมันขโมยได้ แล้วก็เวลาเขาบนติดติดตามเขาบนผมผมก็รับช่วยติดตามมันได้ ก็เลยบอกว่านั่นมันผิดศีลนะมันละเมิดศีลถ้าบอกไม่ใช่ มันต้องเฉพาะบุคคลครับ บนกันทุกคนไม่ได้ผล มันต้องเป็นคนประเภทที่ว่าชาติก่อนเคยยักยอกของเขาไป ชาตินี้จะต้องตอบสนองด้วยการของหาย แต่ในชาติก่อนยักยอกไปแล้วไม่ได้ไปเลยคืนให้เจ้าของเขาไม่ว่าเขาจับได้เขาเขาเอามาเขาคืนได้ เวลาชาตินี้เหมือนกันเวลาของหายตามได้ผมช่วยตามนี้ครับอรบรรดาท่านผู้ฟัง มองดูเวลาหมดเสียแล้วและเวลาสิบวินาทีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี